กราบเรียนท่านพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีครับท่านครับท่านสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนทุกจากจะมาเป็นพิธีกรแล้วยังได้มาร่วมเห็นข่าวดีช่องว่างของคนพิการในการเข้าสู่การได้รับสิทธิเพราะพี่น้องคนพิการถือว่าเป็นอีกหนึ่งทรัพยากรที่ทรงคุณค่าอะไรเป็นอย่างไรนั้นแน่นอนว่าวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญจากทั้งสององค์กรนะครับทั้งสองกระทรวงที่จะได้มาพูดถึงว่าที่มาที่ไปปัญหาและอุปสรรคจากอดีตนี้เป็นข่าวดีทั้งของคนไทยและคนพิการไทยและแน่นอนครับว่าเป็น
ธารณสุขร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยกระดับระบบบริการคนพิการแบบ
การในวันนี้จะเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่มีความสำคัญ ในการที่จะนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานด้านคนพิการ ก็เพื่อขอมีบัตรคนพิการที่จะทำให้คนพิการได้รับ
และความมั่นคงของมนุษย์ครับ ขอเรียนเชิญนะครับแพทย์หญิงอัมพรเบญจแล้วเราจะร่วมพัฒนาทรัพยากรไปพร้อมๆกันนะครับและในขณะนี้นะครับ ผู้แทนบนเวทีพร้อมแล้วด้านล่างเราจะร่วมเป็นหนึ่งในการร่วมเปิดแพลตฟอร์มไปพร้อมๆกันโดยที่เราจะร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วขอดังๆเลยนะครับพร้อมแล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ และภาพนี้เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในสังคมอย่างมีความสุขขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศนะครับที่เรียกได้ว่าเสียงปรบมือด้วยครับ
ท่านองคมนตรีนะครับท่านพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขนะครับท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงพม.
ประเภทของการพิการครับมีมากที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องทางการเคลื่อนไหวทางร่างกายทางกายภาพนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นพี่น้องคนพิการที่พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายนะครับนะครับในส่วนที่สองครับเกี่ยวข้องกับงานวันนี้โดยตรงเลยคือส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิและประโยชน์ของพี่น้องคนพิการนะครับรวมถึงการสร้างทัศนคติที่เหมาะสมต่อคนพิการสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาคนพิการครับเพราะว่าต้องบอกว่าคนพิการในวันนี้นะครับมีสิทธิ์ต่างๆมีศักยภาพมากมายแต่เขายังเข้าไม่ถึงสิทธิ์เหล่านั้นการเชื่อมกันระหว่างกระทรวงพมและสธในวันนี้เป็นหนึ่งในก้าวที่สำคัญนะครับและก้าวต่อไปนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการที่จะต้องไปเชื่อมต่อกับกระทรวงมหาดไทยวันนี้เรามีผู้แทนจากกระทรวงมหาดไทยมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขอไปเสียบปลั๊กต่อกับท่านนะครับติดตรงไหนบอกมาเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเสียบปลั๊กให้มันติดเมื่อสธพมนะครับแล้วก็มท เชื่อมกันติดหมดแล้วเมื่อนั้นแหละครับพี่น้องคนพิการจะได้สิทธิประโยชน์ด้วยความสะดวกและรวดเร็วและและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนะครับ ในมาตรการที่สามเราพูดถึงการป้องกันความพิการตั้งแต่กำเนิดก่อนกำเนิดตั้งแต่ดูแลอยู่ในท้องเลยก็ว่าได้ว่าโครงการเฟสที่สองจะเสร็จตอนที่ผมยังเป็นรัฐมนตรีพมอยู่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นได้นานขนาดไหนแต่ว่าขอความกรุณาฝากทางพมเร่งทางมหาดไทยด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งเร็วเท่าไหร่พี่น้องคนพิการก็จะได้ความอำนวยความสะดวกมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านพิสิทธิ์ พูลพิพัฒน์นะครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตภาพต้องการ action ไหนแจ้งได้นะครับ ขอรอยยิ้มแบบแบบนี้ และในโอกาสเดียวกันนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะครับด้านหน้านะครับเพื่อที่ร่วมกันถ่ายภาพนะครับซึ่งเราจะแยกเป็นสองชุดนะครับชุดแรกจะเป็นผู้บริหารของกระทรวงการและเพื่อพัฒนาประเทศชาติไปด้วยกันนะครับ โอเคไหมครับ
ก็พร้อม เชิญเลยครับ
เป้าหมายของแพลตฟอร์มอันเนี้ยค่ะคือเรามีเป้าหมายร่วมกันยังไงบ้าง
เราตั้งเป้าหมายว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ได้อำนวยความสะดวกจนทำให้ทั้งพมและสธในวันนี้สามารถเชื่อมโยง Database นะครับแล้วก็ทำให้เกิด One Stop Service กับพี่น้องคนพิการในการที่จะออกบัตรคนพิการเพราะเมื่อก่อนการที่จะรับรองคนพิการนั้นทำโดย คุณหมอที่โรงพยาบาลเมื่อเสร็จแล้วก็ต้องเอาใบรับรองนั้นไปออกเป็นบัตรคนพิการอีกที่หนึ่งแต่วันนี้การที่เราเชื่อมระบบเข้าด้วยกันจนทำให้ พี่น้องคนพิการไม่ต้องไปหลายที่นะครับสามารถทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จได้ที่โรงพยาบาลเลยนั้นต้องขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านรัฐมนตรีและพี่น้องเพื่อนๆข้าราชการทุกคนเพราะว่าเราจะอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนเป้าหมายของเราคือจะทำให้ครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับและกรุงเทพมหานครในทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยและเป้าหมายต่อไปอันนี้คือเฟสหนึ่งเฟสที่สองคือการที่เราจะไปเชื่อมฐานข้อมูลกับทางกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองเพื่อที่จะ เอาเบี้ยของคนพิการนะครับหรือว่าเงินสนับสนุนคนพิการนั้นผูกเข้ามาอยู่ในระบบด้วยเพื่อทำให้พี่น้องคนพิการนั้นอยู่ที่ไหนก็จะสามารถ ขอรับการสนับสนุนนะครับเบี้ยยังชีพหรือสวัสดิการต่างๆโดยที่ไม่ต้องกลับไปที่ภูมิลำเนาของตัวเองนะครับตอนนี้เฟสแรกคือการออกบัตรคนพิการนะครับทำให้ไม่ต้องไปวิ่งสองที่และเฟสต่อไปก็หวังว่าจะเกิดขึ้นได้โดยเร็วนะครับ
ณขณะนี้นี่คือสามารถใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วแต่ว่ายังไม่ทั่วประเทศนะครับ จุดที่ใดบ้างอันนี้ต้องขออภัยยังไม่ได้มีตัวเลขรายละเอียดอยู่ในมือนะครับแต่ว่าได้เริ่มมีการทำการแล้วหลายจังหวัดแต่ว่ายังไม่ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ
แล้วในกรณีถ้าคนพิการผู้ไม่สามารถที่จะเข้าแพลตฟอร์มได้เองค่ะจะมีการ
อ๋อแพลตฟอร์มนี้ไม่ได้ให้เข้าเองจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเวลาคนพิการเดินทางมาที่โรงพยาบาลนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ของทั้งสาธารณสุขในการตรวจแล้วก็รับรองนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพมในการที่จะทำออกใบบัตรคนพิการให้ที่ตรงนั้นเลยฉะนั้นเนี่ยพี่น้องคนพิการไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่าจะมีระบบหรืออะไรอย่างนั้นเนี่ยเรามีทุกอย่างพร้อมให้อยู่แล้วนะครับ
สมมติต้องไปโรงพยาบาลก็ วันสต๊อปเซอร์วิส ตรงนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตั้งเป้าไหมว่าตั้งเป้าไหมคะว่าต้องต้องได้เอ่อคนพิการเพิ่มขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ ในแพลตฟอร์มนี้อะค่ะ
เอ่อคือคือเราไม่อยากให้คนพิการเพิ่มนะครับแต่ว่า
หมายถึง
อยากให้คนพิการทุกคนนั้น
อัตราที่ไม่ได้ลงทะเบียน
ได้อยู่ในระบบแล้วก็ได้รับการอำนวยความสะดวกได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าวันนี้ตัวเลขที่กระทรวงพมโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมีนั้นเรามีคนพิการอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคนนะครับคราวนี้ตัวเลขอาจจะแตกต่างกับที่กระทรวงสาธารณสุขมีเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขมีอยู่ประมาณสามล้านทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการตีความหมายของคำว่าพิการซึ่งแต่ละหน่วยงานยังต่างกันอยู่แต่ว่าเป้าหมายของเราคือต้องการให้พี่น้องคนพิการทุกคนในประเทศไทยนั้นได้รับการอำนวยความสะดวกจากแพลตฟอร์มนี้นะครับ
ทีนี้ถามแทนคนพิการนะคะเรื่องเบี้ยคนพิการที่เรากำลังอยู่ จะมีการปรับเมื่อไหร่คะ
เบี้ยคนพิการวันนี้ต้องเรียนว่าเราได้มีการ หารือกันในคณะอนุกรรมการนะครับที่ขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะครับซึ่งวันนี้ได้ส่งเรื่องไปให้ยังคณะกรรมการใหญ่แล้วนะครับต้องเรียนว่าในคณะกรรมการใหญ่นั้นมีท่านรองนายกท่านภูมิธรรมนะครับเป็นประธานและมีอีกหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น ทางสำนักงบประมาณนะครับกระทรวงการคลังสภาพัฒน์ที่เกี่ยวข้องซึ่งทุกหน่วยงานก็คงจะต้องพิจารณากันนะครับถึงความเหมาะสมนะครับและความเป็นไปได้ของเม็ดงบประมาณที่เรามีนะครับ
ในส่วนของสธล่ะครับ